ลูกปืนล้อนะครับของรถยนต์แต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูนะครับสำหรับลูกปืนล้อในตระกูลนิสสันตัว navara นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเผื่อใครนะครับที่ว่าไปซ่อมแล้วนะครับแล้วช่างบอกมาว่าพี่ลูกปืนล้อหน้าแตกนะครับ ส่วนตัวเรานะครับเวลาไปซ่อมที่ไหนเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าอะไรที่ช่างบอกเนี่ยว่า ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะบางคนก็ อาจจะยังไม่ได้ถอดนะครับก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยนะครับเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับ ลูกปืนล้อหน้า ในนิสสัน navara นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเผื่อไปซ่อมปุ๊บเขาแจ้งมาว่าเฮ้ยพี่ลูกปืนล้อหน้าของอ่าพี่อะแตกนะเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยลูกปืนล้อหน้าของเรานั้นรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่าลูกปืนล้อหน้าของนิสสัน navara นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับและมันมีกันกี่แบบ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงไปเลยครับผม หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกปืนล้อหน้า navara นะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดู นิดนึงก่อนครับทีนี้จะบอกเพื่อนๆว่าสำหรับลูกปืนล้อหน้าตัวนี้นะครับมันก็จะมี อ่าทั้งรุ่นมี เอ บี เอส และไม่มี เอ บี เอส นะครับแล้ววิธีดูดูยังไงนะครับ เพื่อนๆสังเกตสายตรงนี้นะครับถ้าเกิดสายตรงนี้คือเป็นสายเซ็นเซอร์ ของ เอ บี เอส ถ้าไม่มีสายก็คือ เป็นรุ่นไม่มี เอ บี เอส นะครับก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับนี่เห็นไหมนะฮะพลิกให้ดูนะครับลูกปืนล้อหน้าของ navara เนี่ยมันจะเป็นติดดุมมาแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมนะฮะ ก็มาฝากให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อใครที่ใช้ navara อยู่เวลาลูกปืนล้อแตกปุ๊บเราก็ได้รู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครไม่อยากพลาด ในการชมคลิปแบบนี้ก็สามารถกดติดตามนะครับ จะได้รู้ข่าวสารการเลือกดูอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากนะครับลูกปืนล้อหน้า เอ บี เอส navara ขอบคุณครับขอบคุณครับ